Welcome back ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่ สามสำหรับวันนี้ค่ะ นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ ในคลิปที่ หนึ่ง เรื่องการถามตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศ และคลิปที่ สอง การเขียนประโยคเป็นภาษาอังกฤษ วันนี้ค่ะ คลิปที่ สาม นะคะ เป็นแบบฝึกหัดค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะลงมือทำอย่าลืมขีดเส้นหน้าค่ะ เสร็จแล้วลงวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ อ่า วันที่เราทำวันนี้นะคะคือ Thursday วันพฤหัส twenty-fourth ที่ ยี่สิบสี่ June เดือนมิถุนายน two thousand twenty-one ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ อย่าลืมนะคะ การทำภาษาอังกฤษทุกครั้งต้องลงวันที่ค่ะ เหมือนวิชาอื่นๆ แต่เราก็จะลงวันที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ อ่า วันนี้มีแบบฝึกให้นักเรียนทำสองข้อค่ะ เรื่องการถามตอบสภาพอากาศค่ะ จำได้ไหมคะ การถามเกี่ยวกับสภาพอากาศ เราถามว่า How's the weather today? How's the weather today? วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร นักเรียนดูภาพค่ะ และเติมคำตอบลงไปในช่องว่างตรงนี้นะคะ อย่าลืมที่เชิดทวนอีกครั้ง เวลาเราเขียนประโยคภาษาอังกฤษลงในสมุดเราจะมีการเว้นช่องว่าง หนึ่ง นิ้วชี้ อ่า ท่องไว้เลยค่ะ เว้นช่องว่าง หนึ่ง นิ้วชี้ เว้นช่องว่าง หนึ่ง นิ้วชี้ ภาษาอังกฤษต้องมีการเว้นช่องไฟนะคะ เห็นไหมคะ teacher เขียนเนี่ย เว้นช่องว่าง หนึ่ง นิ้วชี้ ยกนิ้วชี้ตัวเองขึ้นมา แล้วก็เว้นช่องว่างแต่ละคำนะคะ เว้นช่องว่าง หนึ่ง นิ้วชี้ค่ะ คำศัพท์ที่นักเรียนจะเอามาเติมเนี่ย สามารถดูได้จากคลิปวิดีโอนะคะ จากที่เราเรียนออนไลน์ครั้งที่แล้วนั่นเองค่ะ ถ้าจำไม่ได้เปิดกลับไปดูนะคะ แล้วก็เอาคำตอบเนี่ยมาเติมนะคะ มีสองข้อค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เขียนชื่อค่ะ write your names write your name เขียนชื่อนามสกุล แล้วก็ class ก็แปลว่าชั้นเรียนนั่นเองค่ะ อยู่ชั้นปไหนเขียนชั้นปนั้นนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่ง See you again next time. Goodbye.